สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับบีบีอีกแล้วนะคะ เจอกันในช่วงอาชีพเสริมทำได้ง่ายๆค่ะ วันนี้บีบีก็จะพามาทำนี่เลยค่ะ ที่นอนน้องหมาน้องแมวแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีกรรไกร เศษผ้าวง หรือเรียกอีกชื่อนึงว่าห่วงถุงเท้านั่นเองค่ะ ห่วงถุงเท้าที่ใช้บีบีก็จะสั่งจากเพจแพลแอนพลอยห่วงถุงเท้านะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถโทรเข้าไปสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า แปด หนึ่ง สอง เจ็ด หก หนึ่ง สาม ได้เลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือหัวที่บีบีเตรียมไว้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนทำไม่เป็น ก็สามารถเข้าไปดูคลิปย้อนหลังก่อนหน้านี้ได้เลยค่ะ อี พี ที่หนึ่งค่ะ วิธีเริ่มต้นทำหัวพรมเช็ดเท้านะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ที่นอนน้องหมาน้องแมวเนาะ แถวที่หนึ่งเราจะใส่รูละหนึ่งเส้นนะคะ จนจบแถวเลย แถวที่หนึ่งนะคะ เราจะใส่รูละหนึ่งเส้นนะคะ ถักไปเลยค่ะ เพื่อนๆมองเห็นไหม วิธีถักก็จะไม่ยากเลยนะคะ เชื่อบีบีเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะทำเป็นแล้วล่ะค่ะ จำแค่ขั้นตอนในการถักก็พอนะคะ เมื่อจบแถวที่หนึ่งแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เมื่อจบแถวที่หนึ่งแล้วก็จะได้แบบนี้นะ ต่อไปแถวที่สองเราก็จะใส่รูละหนึ่งเส้นค่ะ แถวที่สองบีบีก็ยังจะใช้ สีเดิมค่ะ สีขาวนะคะ นี่ค่ะ ถักเข้าไปเลย เมื่อจบแถวที่สองแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ เหมือนของเพื่อนๆไหม เพื่อนๆลองดูนะคะ ต่อไปแถวที่สามเราก็จะใส่รูละสองเส้นค่ะ นี่ก็จะใช้เป็นสีเทานะคะ นี่ค่ะ รูละสองเส้นนะคะ ก็คือใส่เข้าไปในรูเดียวกันนะคะ สองเส้นนะคะ แต่ถักทีละเส้นนะคะ ห่วงที่ไม่มีใช้ บีบีก็จะเลือกห่วงที่มีลักษณะที่ เส้นใหญ่นะคะ แล้วก็ยืดไม่มากนะคะ เพราะอะไรถึงยืดไม่มากใช่ไหมคะ เขาจะได้อยู่ทรงค่ะ เวลาที่เราถักที่นอนน้องหมาน้องแมวนะคะ ถ้าเพื่อนๆถามว่า เอ๊ะ เส้นเล็กล่ะ เส้นเล็กถักได้ไหม ถักได้ค่ะ แต่ขอเป็นเส้นเล็กที่ผอมใช่ไหมคะ ก็คือเส้นเล็กก็คือเส้นเล็กเส้นผอม ยืดไม่มากเหมือนกันค่ะ แต่ว่าถ้าเส้นเล็กอะเราอาจจะต้องเพิ่มแถวเยอะหน่อยเพราะเขาเส้นเล็กเนาะ แต่ถ้าเราใช้เส้นเล็กถักนะ ที่นอนน้องหมาน้องแมวเราจะแน่นมากเลยค่ะ ใกล้จบแถวที่สามแล้วนะคะ เมื่อจบแถวที่สามแล้วก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เหมือนของเพื่อนๆไหมคะ เพื่อนๆลองดูนะ ต่อไปแถวที่สี่เราก็จะใส่รูละหนึ่งเส้นนะคะ เมื่อจบแถวที่สี่แล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ เหมือนของเพื่อนๆไหมคะ เพื่อนๆลองดูนะคะ ต่อไปแถวที่ห้าค่ะ แถวที่ห้าเราก็จะใส่รูละหนึ่งเส้นเหมือนเดิมค่ะ แต่แถวที่ห้าบีบีจะขอใช้เป็นสี เขียวนะคะ ที่ห้านะคะ เริ่มเลยค่ะ รูละหนึ่งเส้นนะคะ จะไปแบบรวดเร็วเลยนะคะ เมื่อจบแถวที่ห้าแล้วก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมเหมือนของเพื่อนๆไหมคะ ต่อไปแถวที่หกเราก็จะใส่รูละสองเส้นนะคะ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะว่าทำไม แถวที่หกต้องใส่สองเส้น และทำไมแถวที่ห้าต้องใส่สองเส้น สงสัยไหมคะ เดี๋ยวบีบีจะบอกให้นะคะ เพราะอะไรต้องมีสองเส้นต้องมีหนึ่งเส้น เพราะว่าแถวที่เราใส่สองเส้นนะคะ จะทำให้พรมอ่ะขยายใหญ่เร็ว แถวที่หกแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ เพื่อนๆลองดูนะคะ เหมือนของเพื่อนๆไหม ต่อไปแถวที่เจ็ดเราจะใส่รูละหนึ่งเส้นนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ เพื่อนลองดูนะคะ มองเห็นไหม บีบีจะไปแบบรวดเร็วนะคะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะ ถักใส่เข้าไปเลยค่ะ เมื่อจบแถวที่เจ็ดแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ เห็นไหม เหมือนของเพื่อนๆไหม เพื่อนๆลองดูนะคะ เสร็จแล้วเมื่อจบแถวที่เจ็ด บีบีก็จะนำห่วงนะคะ ที่ถักสอดเข้าไปที่รูด้านหน้านะคะ สอดเข้าไปที่รูด้านหน้าแบบนี้เลย แล้วจับขึ้นมาให้ได้สองเส้นค่ะ แล้วนำห่วงขึ้นมาอีกหนึ่งเส้นนะคะ สอดเข้าไปในรูค่ะ แล้วมัดไปเลยค่ะ เพื่อนๆจะมัดกี่ทบก็มัดได้เลยค่ะ แต่บีบีจะมัดทั้งหมดสองทบนะคะ ส่วนที่เหลือทิ้งนะคะ นี่กรรไกรค่ะ ตัดทิ้งไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการซ่อนปมไว้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ฐานแล้วค่ะ ฐานของที่นอนน้องหมาน้องแมวนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆบอกว่าอยากได้ใหญ่กว่านี้ได้ไหมคะ ทำได้ค่ะ เพื่อนๆสามารถเพิ่มเลยค่ะ เพิ่มความกว้างค่ะ คือฐานของเขาเนี่ยค่ะ อย่างบีบีจะถักเจ็ดแถวใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็เพิ่มตรงนี้ค่ะ ให้เป็นประมาณแปด เก้า สิบ อยากได้ใหญ่ขนาดไหนก็เพิ่มแถวขึ้นไปอีกนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ เมื่อมัดซ่อนปมเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วบีบีก็จะดันเนี่ยค่ะ ตรงที่เรามัดซ่อนปมไว้ค่ะ ซ่อนไว้ ค่ะ เสร็จแล้วบีบีก็จะมาเริ่มถักแบบแนวตั้งนะคะ ห่วง บีบีจะเริ่มตรงที่บีบีมัดทำซ่อนปมไว้นะคะ เพราะว่าจะได้เป็นสัญลักษณ์ให้เรารู้ว่าเออว่าเราถักแถวนี้จบ เวลาเราจบจะได้มาจบตรงนี้ถูกต้องให้ถูกต้องนะคะเนี่ยค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเราเริ่มเลยนะ บีบีจะเรียกเป็นแถวที่หนึ่งแนวตั้งนะคะ แถวที่หนึ่งแนวตั้ง เราจะใช้รูละหนึ่งเส้นนะคะ สอดเข้าไปเลยค่ะ จับห่วงสอดเข้าไปในรูดึงขึ้นมาให้ได้ แนวตั้งแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ จับนี้เลยค่ะ นะคะใส่ไว้ที่นิ้วเราแล้วก็นำห่วงขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ สอดเข้าไปเลยค่ะ ก็จับขึ้นมาให้ได้สองเส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะทำทำการถักได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แบบนี้เลยค่ะ แถวที่หนึ่งแนวตั้งอาจจะถักยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่ค่อยถนัด จะถักไม่ค่อยถนัดเนาะ แต่ถ้าแถวที่สองที่สามไปแล้วก็ จะถักง่ายขึ้นค่ะนี่ค่ะ สอดเข้าไปเลยนะคะ เห็นไหม เสร็จแล้วค่ะ เมื่อจบแถวที่หนึ่งแบบแนวตั้งแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมเหมือนของเพื่อนๆไหมลองดูนะคะ จะได้แบบนี้เลย ต่อไปแถวที่สองเราก็จะใส่รูละหนึ่งเส้นค่ะ ใส่เข้าไปเลย แถวที่สองก็จะใส่รูละหนึ่งเส้นนะคะเหมือนเดิม ที่สำคัญต้องใส่ให้ครบทุกรูนะคะ ถ้าเราใส่ไม่ครบทุกรูจะทำให้จะทำให้ที่นอนน้องหมาน้องแมวของเราเนี่ยค่ะ เบี้ยวได้แล้วก็มีลักษณะที่ไม่เท่ากันนะคะ เมื่อจบแถวที่สอง รูละหนึ่งเส้นแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เพื่อนๆลองดูนะคะ ของเพื่อนๆไหม หมุนให้ดู ต่อไปแถวที่สามเราก็จะใส่รูละหนึ่งเส้นเหมือนเดิมค่ะ ใส่เข้าไปเลยนะคะนี่ค่ะจับขึ้นมา ใส่เข้าไปเลยค่ะ เมื่อจบแถวที่สามแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมเหมือนของเพื่อนๆไหมคะเขาเริ่มสูงขึ้นมาแล้วค่ะที่นอนน้องแมวน้องที่นอนน้องหมาน้องแมวของเราเขากำลังเริ่มสูงขึ้นมาแล้วค่ะ ด้านข้างนะคะ ต่อไปแถวที่สี่เราก็จะถักแบบแนวตั้งนะคะแถวที่สี่เราก็จะใส่รูละหนึ่งเส้นค่ะ ถักไปเลยค่ะสอดเข้าไปในรูเลยค่ะจับขึ้นมาให้ได้สองเส้นค่ะเอาหัวที่อยู่ข้างนี้ค่ะสอดเข้าไปในรูข้างนี้ค่ะอย่างนี้เลยค่ะ ไปเลยค่ะบีบีจะไปแบบรวดเร็วนะคะจะจบแถวที่สี่แล้วนะคะ เมื่อจบแถวที่สี่แล้ว ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ลองดูนะมันของเพื่อนๆไหม เมื่อถักเสร็จแล้วบีบีจะนำห่วงที่เหลือนะคะ สอดเข้าไปที่รูด้านหน้านะคะ สอดเข้าไปเลยค่ะ สอดเข้าไปเลยนะคะ เราจับขึ้นมาให้ได้สองเส้นแบบนี้นะคะ คู่กัน แล้วนำห่วงขึ้นมาอีกหนึ่งเส้นค่ะ สอดเข้าไปในรู เสร็จแล้วเราก็มัดไปเลยค่ะ สองทบสามทบแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ บีบีจะมัดทั้งหมดสองทบนะคะ เมื่อมัดเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตัดส่วนที่เหลือทิ้งเลยนะคะ เมื่อตัดเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ แล้วบีบีก็จะนำเนี่ยค่ะปมตัวนี้ค่ะสอดเข้าไปเพื่อซ่อนปมนะคะ พอซ่อนไปปุ๊บเขาก็จะหายไปแล้วค่ะ เพื่อนๆเห็นไหม เสร็จแล้วค่ะ ที่นอนน้องหมาน้องแมวของเรา น่ารักไหมคะ เพื่อนๆลองทำตามดูนะคะ ไม่ยากเลย แล้วส่วนที่เหลือเราก็จะมาเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆนะคะ เพื่อให้งานของเราดู ดีแล้วก็ดูสะอาดนะคะ นี่ค่ะเรียบร้อย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย เพื่อนๆลองทำตามดูได้ อยากได้ใหญ่กว่านี้ ก็อย่างที่บีบีบอกว่าให้เพิ่มฐานเขา อย่างบีบีถักเจ็ด เพื่อนๆก็เพิ่มแถวไปแปด เก้า สิบนะคะ แล้วก็เพิ่มความสูงตรงนี้ด้วย อย่างความสูงตรงนี้บีบีจะถักทั้งหมดสี่แถวใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็เพิ่มเป็นห้า หก เจ็ด แถวอะไรอย่างเงี้ย ตามความสูงที่เพื่อนๆต้องการเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ที่นอนน้องแมวของเราอันเล็กๆ น่ารักดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้ววันนี้บีบีก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย